มื้อนี้ข่อยสิมาอั่นแกงหน่อไม้หน่อไม้สด <laughs> หน่อไม้สดจักแม่นจักปีจักเดือนแล้วมันอยู่ตู้เย็นน่ะเจ้าฮู้บ่ตัวนี้อันไหนอันนี้สามเหรียญสามเหรียญห้าสิบอันนี้ห้าเหรียญนอนี่ห้าเหรียญนอนี่สามเหรียญห้าสิบเบิ่งแหน่โอ้ยแม่แกงหน่อไม้ว่าซั่นว่าหน่อไม้สดว่าซั่นว่าเพิ่นว่าน่ะบ่แม่นข่อยเอามาหลายโพดว่าสองยอดนะว่าต้มจักชั่วโมงมันสิจืดนี่หมู่เจ้าว่า ได้มาแล้วปอกเรียบร้อยแล้วเบิ่งแหน่ได้ส่ำนี้ล่ะบัดนี้ข่อยสิเฮ็ดแบบนี้แล้วบัดนี้ <laughs> แกงหน่อไม้สมัยใหม่เราต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะอ่าแล้วก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆของข่อยแบบนี้แหละอ่อนซ้อนแต่ผู้ใดเพิ่นมีอั่นอยู่อั่นป่าหน่อไม้เนาะเพิ่นได้หน่อไม้สดแกงมื้อนี้นะทางนี้บ่มีก็อืมกินไปแบบนี้ละนี่ได้แล้วหน่อไม้ข่อยอั่นหน่อไม้สองสองยอดก็ได้มาส่ำนี้ล่ะมึงเนี่ยได้หลายเติบอยู่เดะเนาะเดี๋ยวก็สิต้มว่าต้มโดนว่ามันสิจืดบ่มึงเนี่ยเบิ่งแกงหน่อไม้ข่อยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งเนี่ยเข้มข้นดีบ่กำลังสิแล้วสบายดีเป็นทางการ สบายดีรอบสอง <laughs> มื้อนี้ได้หยัง ได้แกงหน่อไม้หมู่เจ้าเห็นบ่มึงแหน่แกงหน่อไม้ ไปซื้อหน่อไม้มาสองยอด แพงปานว่าทองคำก็เลยสิมาแกงกินมื้อนี้เอามากินข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่มึงเนี่ยฮักกันนึ่งสุกอุ้ยต้มโดนโพดอีลายเอาไป แกงหน่อไม้ก็ตอนแรกใส่ปลาแดกหลายเข้มนิดนึง เอาผงชูรสไปมันนี่ผงชูรสหลายโพด แล้วก็เผ็ดนำใส่บักพริกอ่าเจ็ดลูก <laughs> เออเสียวฟันน้ำลายไหลมื้อเช้านี่ก็ไปหาหมอก็ไปอั่นข้อยไปอุดฟัน เพราะว่าฟันข่อยมัน มันแตกออกข้างหนึ่งก็เลยไปอุด แล้วก็ไปเฮ็ดอิหยังก่อไปเอาอ่า night guard นำแม่มาสำหรับเราใส่ฟันเราเวลาเรานอนกลางคืนเพราะว่าข่อยเป็นคนนอนกัดฟันหมอบอกก็เลยไปเอา เดี๋ยวได้มาแล้วข่อยสิมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิมาให้เบิ่ง บักอึนี่หวานหวานมันน่าค่อยฮ้อนหลาย <laughs> น้ำมันเหยียบๆอยู่ อืมแซ่บ อืม เห็ดหูหนูก็สดๆได้ แซ่บหลาย เว้าก็บ่ได้ ค่อยนึ่งข้าวเหนียวก็บ่ได้มาเอาไดหมู่เจ้า ค่อยค่อยต้มเอา แบบว่าค่อยมาแล้วบางทีข้อยก็เปลี่ยนใจก็บ่อยากนึ่ง ข้าวมันก็แพงมันเน่าถิ่มซื่อๆ ข้อยก็เลยมาเปลี่ยนเอาต้มเอาบัดนี้แหม อยากเวลาอยากนึ่งก็ต้มเอา อยากได้อยากอยากได้อ่อนอยากได้แข็งก็ต้มเอาบัดนี้นะ ต้มแล้วก็มานึ่ง มาเอาหน่อยไหม มาเอา มาเอา อ่ะ อีไรอยากได้ข้าว หนูเอามาเอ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 าไปหน่อยนึงมาม่าอยากได้นำ จับจกเอา จกเอาสมิไลอยากได้เลยก็เลยก็พ่อ ได้เหรอ อยากได้ไปทั้งติ๊บเข่าก็สั่นว่า แต่ว่าแกงหน่อไม้มันสิเป็นเอาแข็งๆมันสิบ่อ่อนคือแกงหน่อไม้กระป๋อง แกงหน่อไม้กระป๋องนั่นอ่อนๆเด้ <laughs> เพราะว่าเขาเขาใส่กระป๋องมาโดนมันอยู่อยู่ในกระป๋องโดนก็เลยมันก็เลยอ่อน ข้อยก็มีมนต์อยู่เด้ มนต์เป่าอัน น้ำแกงหน่อไม้ <laughs> เคยต้มน้ำไม้เบิดมื้ออยู่เรือนข้อยมื้อนี้มันร้อนอยู่ข้างในมันร้อน เอ ซี แล่นอยู่เดี๋ยวนี้ ไปแล้วพี่น้องก็สิไปกินต่อเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันสิยาวโพด ก่อนสิไปกะ ฝากกดติดตามในเด้อถ้าผู้ใดแวะเข้ามากะขอบคุณหลายๆนะครับบอกคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ไปแล้วบ๊ายบาย